สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะชั่วโมงคณิตศาสตร์ชั่วโมงที่เด็กๆจะได้สนุกกับตัวเลขและก็จำนวนค่ะแต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้ครูจีมีคลิปสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีฉันรถไฟบ๊อบ อู้ ดูตัวเลขเหล่านั้นสิ มาเล่นกับพวกเขากันเถอะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เก้า และสิบ อู้ไม่สนุกเลยใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เก้า และสิบ ขออีกครั้งหนึ่งเริ่มได้ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เก้า และสิบ ฉันชอบเล่นกับตัวเลขมาด้วยกัน ร้องด้วยกันและเต้นไปกับเพลงตัวเลข เธอสนุกกันไหม แล้วมาเล่นกับรถไฟบ๊อบกันใหม่นะ
เป็นอย่างไรบ้างคะชมคลิปไปแล้วสนุกใช่ไหมคะต่อไปถึงเวลาทำงานค่ะให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นใบงานคณิตศาสตร์ที่ใบงานจะมีรูปรถนะคะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วให้เด็กๆมานับรถไปพร้อมๆกับครูจีเลยค่ะนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับรถได้เจ็ดคันค่ะต่อไปให้เด็กๆโยงเส้นรถเจ็ดคันไปหาเลขเจ็ดไม้เท้าเลยค่ะเด็กๆจำเลขเจ็ดไม้เท้าได้ไหมคะ ใครจำได้แล้วโยงเลยค่ะ ยังมีอีกนะคะ โยงเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วค่ะ โยงเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คนเก่งของครูจีครูจีตบมือให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆ และสุดท้ายเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่เขียนชื่อ ในใบงานให้เด็กๆนะคะ และที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ระบายสีความรู้สึกที่มีต่อผลงานด้วยนะคะ เลือกระบายหน้ายิ้มได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเด็กๆ คนเก่งของครูจี ถ่ายรูป ถ่ายคลิป ตอนเด็กๆทำกิจกรรม ส่งมาให้ครูจีดูใต้โพสต์นี้ด้วยค่ะ ครูจีรอกดไลค์ กดหัวใจให้เด็กๆทุกคนอยู่นะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ